สวัสดีครับผม Kru Pank นะครับ และนี่คือ Dr. Sure Channel ครับ คลิปในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีในการเปิดฟอร์มบนฟอร์มอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะคุณอาจจะงงละเปิดฟอร์มบนฟอร์มเป็นยังไงนะครับ ผมจะทำการเปิดฟอร์ม 2 ไว้บน panel ในฟอร์ม 1 นะครับ มีวิธีการยังไงรับชมได้เลย ดรชัว ขั้นตอนในการเปิดฟอร์ม 2 นะครับ บน panel ในฟอร์ม 1 มีวิธีการดังนี้ครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะขอ new project ขึ้นมาใหม่เลยแล้วกันนะครับ โดยผมจะตั้งชื่อว่า frm new แล้วกัน new 01 นะครับ frm new 01 นะครับ ก็จะได้ในส่วนของฟอร์มนะครับ หรือฟอร์มเพื่อที่จะมาทำการดีไซน์ฟอร์มนะครับนะเดี๋ยวผมขอปรับขนาดฟอร์มและกันนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ เอาประมาณนี้ นะครับ จากนั้น ฟอร์มนี้ผมขอตั้งชื่อเป็นฟอร์ม main แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหา name ก่อนนะ โอเค นะ ฟอร์ม main นะครับ M A I N นะฟอร์ม main นะครับผม จากนั้นนะครับผมจะกำหนดให้ฟอร์ม 2 นั้นปรากฏอยู่บน panel ในฟอร์ม 1 ใช่ไหมครับ ดังนั้น ผมต้องทำการลาก panel จาก Toolbox เข้ามาวางในส่วนของฟอร์ม 1 หรือว่าฟอร์ม main ซะก่อนครับ panel จะอยู่ในส่วนของ Toolbox ด้านข้างนะครับ หาตัว P นะครับ นี่ไงนะครับ panel นะครับ คลิกหนึ่งที่แล้วคลิกที่ฟอร์มอีกหนึ่งทีครับ จะเป็นการวาง panel ไว้บนฟอร์มนั่นเองนะครับ จากนั้นปรับขนาด panel ให้สวยงามครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมขอใช้เวลาสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมอยากได้ขนาด panel ให้มันสวยงามหน่อยนะ โอเค น่าจะโอเคนะครับ น่าจะโอเค แล้วต่อมานะครับ ขั้นตอนที่สำคัญอย่างหนึ่งคือนะครับ คลิกที่ panel ครับ แล้วดูที่ขนาดไซส์ของ panel ครับ ไซส์ของ panel ตอนนี้คือ 647 คูณด้วย 568 นะครับ ขนาดความกว้างก็คือ 647 นะครับ ขนาดความสูงก็คือ 568 นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอก๊อปขนาดมาเลยนะครับ แล้วผมจะทำการ new form ขึ้นมาอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาทำการเปิดบน panel ในฟอร์ม 1 นั่นเองนะครับ คลิกขวาครับในชื่อของโปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วเลือก add แล้วเลือกที่ Windows Form ครับ จากนั้นชื่อฟอร์มเราก็กำหนดชื่อฟอร์มตามความเหมาะสมของเราเลยนะครับ อันนี้ผมขอใช้เป็นชื่อฟอร์ม 2 แล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะได้ในส่วนของฟอร์ม 2 ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น คลิกที่ฟอร์ม 2 นะครับ ตอนนี้อยู่ฟอร์ม 2 แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ฟอร์ม 2 แล้วนะครับ คลิกที่ฟอร์ม 2 แล้วกำหนดในส่วนของ form border style นะครับนะเห็นไหมครับ ที่หัวข้อใน property นะครับ ในส่วนของ property ของฟอร์ม 2 นะครับ ที่ form border style นะครับ ให้ปรับค่าเป็น none สังเกตความเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของการดีไซน์นะ ปึ๊บนะ พอผมมีการปรับในส่วนของ form border style ให้เป็น none นะครับ สังเกตว่าในส่วนของ title bar ของฟอร์ม และก็ในส่วนของ button ในการย่อขยาย หรือว่าในการ close form ก็จะไม่มีนะครับ โอเคนะ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้ไปกำหนดไซส์ ให้ไปกำหนดไซส์ของฟอร์ม ให้เป็นขนาดเดียวกันกับขนาด panel ครับนะตอนนี้ผมก๊อปขนาดของ panel มาแล้ว ผมก็เลยวางเข้าไปเลยนะครับ ขนาดฟอร์ม 2 โดนกำหนดให้มีขนาด 647 นะครับ คูณด้วย 568 นะครับ ได้ตัวเลขตามนี้ก็กด enter เลยนะครับ ส่วนฟอร์มของพวกคุณนะครับ มันจะขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาด panel ของคุณนั่นเองนะครับนะ โอเคนะ จากนั้น ทำการดีไซน์ในส่วนของฟอร์ม 2 หน่อยแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าพอเราเปิดหรือปิดฟอร์มเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการดีไซน์สักนิดหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการออกแบบนะครับฟอร์มของการบันทึกสินค้าไว้แบบคร่าวๆนะครับ ในส่วนของฟอร์ม 2 นะครับ ก็จะได้ ในส่วนของฟอร์มประมาณนี้นะครับนะ จากนั้นนะครับพอออกแบบในส่วนของฟอร์ม 2 เสร็จแล้วนะครับผมให้กลับไปในส่วนของฟอร์ม 1 นะครับ ซึ่งเป็นฟอร์มหลักนะครับดับเบิลคลิกในฟอร์ม 1 ของเรานะครับ หรือว่าฟอร์มที่เราต้องการให้มันเป็นฟอร์ม main นะครับ ในส่วนของ Solution Explorer นะครับ นะ มันก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของฟอร์ม main ที่เราได้ทำการออกแบบไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับ จากนั้นผมจะใช้ button นะครับในการสั่งการเพื่อที่จะเปิดฟอร์ม 2 ให้มาแสดงในส่วนของ Panel ของฟอร์ม main นะครับนะ โอเคนะครับ ผมก็จะขอทำการดีไซน์ในส่วนของ button สักนิดหนึ่ง จะขอเปิดไว้เป็น2 button ละกันนะครับนะจะได้เห็นนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอปรับขนาดตัวอักษรหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นใช้เป็นไทยสารบัญ PSK เหมือนเดิมนะครับ ผมชอบฟอนต์นี้นะครับนะ เป็นตัว 18 แล้วกันกำลังดีนะครับ ในส่วนของ button แรกนะครับ ผมจะขอตั้งชื่อเป็นฟอร์มข้อมูลสินค้าแล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลสินค้าเป็นข้อมูลสินค้านะครับ button ที่2นะครับ ผมจะทำการเขียน เทคในส่วนของ button ว่าปิดฟอร์มแล้วกันนะครับ มา ปิดฟอร์ม ฟอร์มโอเค นะน่าจะเขียนอย่างนี้นะ ถ้าเขียนผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> นะครับ จากนั้น ให้เราไป coding กันเลยครับ ในส่วนของโค้ดที่จะทำการเปิดฟอร์ม 2 ในฟอร์มหลักฟอร์ม 1 หรือว่าฟอร์ม main นั้นมีโค้ดเป็นอย่างไรครับ ผมก็ทำการ double click ในส่วนของปุ่มที่จะกำหนดให้มันเปิดฟอร์ม 2 ขึ้นมาในส่วนของ Panel นะครับ double click ในส่วนของปุ่มข้อมูลสินค้าครับ จากนั้นผมจะกำหนดโค้ดลงไปดังนี้ครับ dim นะครับ dim นะครับ dim frm นะครับ frm เรากำหนดตัวแปร frm as new นะครับ form 2นะเห็นไหมครับ นะ form นี่ไงนะครับ ก็คือให้ตัวแปร frm นะครับแทนในส่วนของฟอร์ม 2 นั่นเองครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้ โค้ดต่อไปว่า panel นะครับ panel nel นะครับ panel 1นะครับ panel 1 คืออะไร panel 1 ก็คือ panel ที่เราลากออกมาเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ panel 1 dot control นะครับ control C O N T R O T R O S L S นะครับ dot control dot clear นะครับ c dot clear นะครับ ก็คือเมื่อมีการกดปุ่มข้อมูลสินค้านะครับ คือเมื่อมีการกดปุ่มนี้ให้มันทำการเคลียร์ฟอร์มทิ้งไปนะครับ ก็คือเคลียร์ panel ให้เป็นค่าว่างซะก่อน ก่อนที่จะทำการเปิดฟอร์มนะครับ ในคำสั่งต่อๆไปนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น ผมจะกำหนดให้ frm frm ก็คือในส่วนของฟอร์ม 2 นะครับ เราประกาศตัวแปร frm แทนฟอร์ม 2 top level นะครับ เท่ากับ false f a นะครับ false จากนั้นนะครับ panel เหมือนเดิม panel 1 นะครับ panel panel 1 dot control contro dot add นะครับ แล้ววงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วเอาตัวแปร frm ที่เราประกาศแทนฟอร์ม 2 นั้นยัดลงไปในนี้ยัดลงไปในวงเล็บนะ แล้วก็ enter นะครับ ต่อมานะครับให้ frm นะครับ ก็คือให้ตัวฟอร์ม 2 นั่นแหละนะครับ ตัวแปรแทนตัวฟอร์มของมันตัวแปรแทนชื่อของมันก็คือ frm นะครับ frm dot form border style นะครับ form form border style นะครับ เท่ากับ system system นะ system นะครับ dot win dot window นะครับ dot form fo dot form border style นะครับ fro for ชื่อฟอร์มเนี่ยผมคำว่าฟอร์มเนี่ยผมชอบพูดผิดอยู่เรื่อยนะครับ แล้วก็ dot none นะครับ ก็คือกำหนดให้ในส่วนของ border style ของ form frm ให้มันไม่มีนะครับ ซึ่งเราก็ไปกำหนดไว้แล้วแหละนะครับ แต่ว่าเราก็มากำหนดในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ coding นะครับ ต่อมา frm เหมือนเดิมนะครับ dot dock นะครับ เท่ากับ dock style s นะ style นะครับ dot fill มันอ่านว่า fill ใช่ไหม dock หรือเปล่า dock dock style dot fill หรือเปล่านะ อันนี้ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเป๊ะนะครับดังนั้นพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ frm dot show นะก็คือกำหนดให้ในส่วนของ frm หรือว่าตัวแปร frm ที่แทนฟอร์ม 2 นะครับ ให้มันโชว์ฟอร์ม 2 ขึ้นมานั่นเองนะครับ โค้ดมีอยู่แค่นี้นะครับ ในการเปิดฟอร์มบน panel นะครับนะต่อมานะครับ โค้ดในการปิดฟอร์มนะดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วให้ panel panel 1 dot control dot clear นะครับง่ายๆเลย เอาง่ายๆไม่ต้องพิมพ์ก๊อปเลยนะครับก๊อปเลยจบนะครับนะ panel 1 dot control dot clear นะครับ ได้โค้ดตามนี้แล้วรันโปรแกรมครับ ตอนนี้ในส่วนนี้ยังไม่มีอะไรปรากฏขึ้นมาใช่ไหมครับ พอเรากดที่ปุ่มข้อมูลสินค้าปั๊บ เห็นไหมครับ ฟอร์ม 2 ที่เรากำหนดไว้นะครับ มันก็มาโชว์ในส่วนของ Panel ในฟอร์ม main นะ เมื่อเราต้องการที่จะปิดฟอร์ม 2 ล่ะ ก็ปิดฟอร์ม เห็นไหมครับ panel.control.clear ถ้าจะเปิดใหม่ ถ้าจะปิด ในวิธีการนี้นะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในลูกเล่นของการเขียนโปรแกรมของคุณได้นะครับ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะครับในการสอนในเรื่องของการเปิดฟอร์ม 2 บน Panel ฟอร์ม 1 นะครับ มีเนื้อหาอยู่แค่นี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ และก็ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดร.ชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ